บันทึก EPOPARIS วันที่ เก้าสิบสาม ชีวิตกำลังสอนเราทุกวัน อยู่ที่ว่าเราจะเรียนรู้ทันหรือไม่ทันเท่านั้นเอง ถ้าเรียนรู้ไม่ทัน นั่นคือเราได้บทเรียนชีวิต ได้ข้อเตือนใจ ถ้าเรียนรู้ทัน นั่นคือเราได้ประสบการณ์ชีวิต การใช้ชีวิตคือการใช้เวลาของเราไปกับบางสิ่ง ไม่ใช่ทุกสิ่งที่อยากทำ การใช้ชีวิตคือการใช้เงินของเราไปกับบางสิ่ง ไม่ใช่ทุกสิ่งที่อยากได้ และการใช้ชีวิตก็คือการใช้สุขภาพของเราไปกับบางสิ่ง ไม่ใช่ทุกสิ่ง และบางสิ่งที่ว่านั่นคือสิ่งสำคัญ ประเด็นมันจึงอยู่ที่ว่าคุณจะต้องจัดสรรเวลาให้สิ่งสำคัญนั้น ไม่ใช่จัดลำดับความสำคัญมันตามตารางเวลา จงไม่ประมาทในการใช้ชีวิต เพราะชีวิตกำลังสอนเราทุกวัน อยู่ที่ว่าเราจะเรียนรู้ทันหรือไม่ทันเท่านั้นเอง เคปะ?